ต้อนรับสู่รายการ Xshot Cardgame ก็ จะ1,000 sub แล้ว ก็ขอบคุณก็วันนี้มารีวิว BUDDYFIGHT SS S01-1 กันนะคะ ก็อันนี้2กล่องเป็นของลูกค้านะ
แก้ปัญหากันไม่ได้ก็ฆ่ากันเลย
มาก็เดี๋ยวมารีวิวชุดนี้ก่อนชุด5เขา ชุดนี้ตามไว้ที่หลังนะคะมาเดี๋ยวขอซูมแป๊บ ดูรายละเอียดก่อน BFT X SS01-1 อันนี้จะเป็น Special Series Deck นะคะ ก็จะเป็นภาคของพิเศษ ด้านหลังกล่องก็จะมี Dragon 44 คาตานะ1 Magic 1 Dungeon 1 Ancient 1 Star 1 Legend 1 Danger 1 Hero 1 แล้วก็ชุดการ์ดพร้อมเล่น52 ใบ แนะนำว่าให้ซื้อ 2 กล่องได้เลยค่ะ เล่นได้เลย แต่ว่าซื้อชุดเดียวก็เล่นได้นะ ภาค 4 ชุดที่ 2 มา เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันก่อนเลย ชึบ ข้างในนี้ก็สนามเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป มาดูส่วนประกอบของชุดนี้กันดีกว่า เดี๋ยวจะซูมเข้าหน่อยนะ โอเค ประมาณนี้เนาะ ต่อไปคลิป battle น่าจะไม่วุ่นวายแล้ว เพราะว่ามีขาตั้งกล้องใหม่ เดี๋ยวเรามาดูที่ใบแรก ใบแรกนี่ ใบนี้เป็นฟอยล์หน้ากล่องนะคะ skill มันก็คือ เราไม่สามารถ call การ์ดนี้ลงช่องกลางได้ แล้วก็นำการ์ดเราเนี่ยเข้า soul จ่าย1 gauge นะคะ แล้วก็เมื่อเวลาชีวิตเราได้รับความเสียหายเลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่างก็คือจนจบ turn การ์ดนี้ได้รับ double attack แล้วก็ถ้ามี 6 หน่วยหรือต่ำกว่าทำลาย monster คู่แข่ง 1 ใบที่มีไซส์2หรือต่ำกว่าค่ะใบนี้ฟอยล์หน้ากล่องโหดเลย แล้วก็มันสามารถเป็น buddy ได้ด้วยนะนี่มีให้4ใบด้วย รวมกับฟอยล์หน้ากล่องนะคะเป็น5ใบเล่นได้เลย โอเค ก็อันนี้เป็นไม่เป็นฟอยล์ไม่เป็นไรนะคะ มาใบต่อไป สุดยอด จักรพรรดิมังกรห้าเขาไคเซอร์ดำ skill โอมิลอด call cost วางทับดำนะคะ แล้วก็จ่าย2 gauge เมื่อพลังชีวิตเราเนี่ยได้รับความเสียหาย เลือกการ์ด1ใบบนสนามคู่แข่ง นำการ์ดที่มีโอมิลอดในช่อง drop เรากลับเข้าใต้กองสุดเพื่อทำลาย แล้วก็ skill เมื่อพลังชีวิตเราเนี่ยกลายเป็นศูนย์เราสามารถถอด soul การ์ดนี้ได้นะคะ เพื่อให้พลังชีวิตเนี่ยเป็น1ให้2ใบ แล้วก็ใบต่อไป ราชันมังกรห้าเขาผู้กาดเกี้ยวเทนบุจ่าย2 gauge แล้วก็เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามเนี่ย เลือกการ์ดบนสนามคู่แข่งกี่ใบก็ได้ที่มีค่า power หาก power ของการ์ดที่เลือกทั้งหมดนั้นมี power รวมกัน 15,000 หรือน้อยกว่าทำลายการ์ดทั้งหมดที่เลือกนั้นนะคะ ให้3ใบ ใบต่อไปนะคะใบนี้ให้4ใบค่ะ มังกรอัศวินห้าเขา ฮากุนุผู้ใช้ไม้เท้าทราย เราไม่สามารถ call ลงช่องกลางได้นะแล้วก็เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายนำการ์ดใบสุดจากกองการ์ดเนี่ยเราเข้า gauge แล้วก็พลังชีวิตเราจะเพิ่มเป็น1เราใช้ได้1ครั้งได้1 turn นะคะ โอเค ต่อไปเวทมนต์แล้ว Dragon Bite แสงห้าเขา cast cost จ่ายพลังชีวิต1หน่วยนะคะ แล้วก็นำการ์ดเนี่ยเข้า gauge แล้วก็นำ monster ที่มีคำว่า5เขาไม่เกิน1ใบจาก drop เราขึ้นมือไล่ได้1ครั้งใน1 turn ต่อไปจะเป็น item นะคะ item อะไร หมัดมังกร5เขาคีริว จ่าย1 gauge แล้วก็พลังชีวิตเราเนี่ยโดน1หน่วย หากเราได้รับความเสียหาย3หน่วยหรือมากกว่าความเสียหายนั้นลดลง1เหมือนดาบ5เขาเลย เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายจากการโจมตี เราจะได้ gauge ด้วยจนจบ turn การ์ดนี้ได้รับ power บวกอีก 3,000 ใช้ได้1ครั้งใน1 turn นะคะ ก็ถือว่าเป็นการที่ดีดีเยี่ยมเลย โอ้ ต่อไปราชันเขาแล้ว ราชันหนึ่งเขาจิอุนโอมิลอดนะคะ จ่าย2 gauge counter จ่าย1 gauge เพื่อให้การโจมตีที่ไม่ใช่ link attack ไม่สามารถถูกยกเลิกจนจบ turn หนึ่งเขา สองเขา จ่าย2 gauge หากการนี้ถูกนำออกจากสนามทิ้ง2ใบแล้วก็จ่าย1 gauge เพื่อป้องกันการนำออกจากสนามนะคะ มี penetrate counter attack แล้วก็ lifelink 2ตัวนี้มันดีเหมือนกันเพราะว่าพลังป้องกันก็เยอะแล้วพลังโจมตีก็เยอะด้วย แล้วก็ทิ้ง2นะคะ แต่ว่ามี lifelink 3เขา cast cost นะคะ ก็คืออันนี้ Dungeon World อะจ่าย2 gauge นำเวทมนต์ไม่เกิน2ใบจาก drop เราเข้า soul นะคะ แล้วก็มี double attack soulguard lifelink 2 Burn Nova เมื่อพลังชีวิตเราเนี่ยจะกลายเป็น0จ่าย3 gauge พลังชีวิตเราจะกลายเป็น1แล้วก็พลังชีวิตเราไม่ได้รับความเสียหายจนจบ turn เมื่อการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม ทิ้งการ์ดบนมือเราทั้งหมดนำการ์ดทั้งหมดในสนามออกจาก การ์ดใบนี้ลงสู่ช่อง drop การ์ดนี้ไม่สามารถถูกทำลายจนจบ turn Triple Attack ต่อไป5เขานะใบนี้ จ่าย2นำการ์ดวางทับ monster ที่มีคำว่าดำ อะไรไม่รู้ขี้เกียจอ่าน เมื่อพลังชีวิตเรากลายเป็น0เราถอด soul จากการ์ดนี้เพื่อให้กลายเป็น1นะคะ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น Attack Phase ทำลายการ์ด1ใบในสนามคู่แข่ง ขี้โกงเหมือนกันนะนี่ ราชันมังกร5ขาวดำ อันนี้จะเป็นเหมือน reprint เนาะ แต่ว่าจะเป็นอีกภาพหนึ่ง call ช่องกลางไม่ได้ แล้วก็จ่าย1 gauge นำการ์ดเนี่ยเข้าสู่ soul monster นี้ เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายค่ะ มี6หน่วยหรือต่ำกว่าทำลาย monster คู่แข่ง1ใบ ต่อไปดำ The Punisher จาก2 gauge นำการ์ดเข้าสู่ soul ของ monster นี้ เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนาม หรือเมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายทำลาย item ในสนามคู่แข่งใช้ได้1ครั้งใน1 turn จงตื่นขึ้น ราชันมังกร5ขาวดำ แล้วก็อันนี้ธรรมดานะคะจ่าย gauge นำการ์ดเราเข้าสู่ soul monster นี้เมื่อพลังชีวิตเราได้รับความเสียหายเนี่ย เราได้รับพลังชีวิต1หน่วยนะคะ ถือว่าเยี่ยมไปเลย เทนบุ5เขานี่เยอะมากจ่าย2 gauge ค่ะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลายมอนทุกใบในสนามคู่แข่ง ต่อไปเทนบุ SD นะคะ
ถ้าเขาไม่เล่น
เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster 1ใบที่มีไซส์1หรือต่ำกว่าถอด soul 1ใบจากการ์ด1ใบในสนามคู่แข่ง โอเค เยี่ยม
ไม่ตอบ
หกเขา Variable Cord จ่าย2 gauge นำการ์ดที่กี่ใบก็ได้บนมือเราเนี่ยเข้าสู่ soul monster นี้นะคะ แล้วก็มี Penetrate แล้วก็มี soulguard
อ้อยจะชวนไปกินข้าวบอกไม่ไปอ่ะ
เขาดอน เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหากการ์ดนี้อยู่ในช่อง drop จ่ายพลังชีวิต1หน่วยเพื่อ
ไม่ชอบไปกิน
call การ์ดนี้จากช่อง drop เรา
แบบนั้นจะเป็นคนไม่ชอบไปแบบนั้น
แปดเขาแกนกระเดเอ้ยแกนการแกนกระดิดแกนกระดอนอะไรนะ
บอกไปคนด้วยบอกพาไปด้วยของกิน
จ่าย4 gauge นะคะเมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามนำการ์ด3 ใบเข้า soul monster นี้ทึกทีเดียว มี move double attack ด้วย มี soulguard life link 3ก้าวขาวมุคุโระ
มันบอกว่าวันนี้ของมันเด็ดหัวคุย
เมื่อจบ การต่อสู้ของใบนี้หากไม่มี monster อยู่ในสนามเราเนี่ยจ่าย1
คนก่อน
gauge เพื่อ stand การ์ดนี้ การ์ดนี้จะได้รับ critical 1นะคะแล้วก็
บอกไม่ได้กินนานแล้ว มัน
ใช้ได้1ครั้งใน1 turn ถ้า transform เนี่ยให้จ่าย1 gauge ต่อไปจะเป็นโล่เขียวให้มา2 ใบนะคะ
ก็มันขอเองอยู่เมื่อวานเองไม่เอาสักหน่อย
อันนี้อยู่แล้วอะยกเลิกการโจมตีนำการ์ด ฮะ นี่ทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหม ยกเลิกการโจมตีนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge อันนี้คือโล่มังกรเขียวนะ คืออันนี้ต้องได้รับพลังชีวิต1หน่วยนะคะ น่าจะพิมพ์ผิดเดี๋ยวไปบอก GM ด้วย ต่อไป โล่มังกรฟ้า เฮ้ยเดี๋ยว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 โล่มังกรฟ้ายกเลิกการโจมตีแล้วเราได้รับพลังชีวิต1หน่วย What the fuck เดี๋ยวคืออันนั้นมันเขาพิมพ์ผิดแหละค่ะ คือมันต้องได้รับ gauge นะอันเนี้ยเมื่อรับป้องกัน แล้วก็โล่แห่งมังกรเทนบุนะคะใบนี้ก็คือแล้วก็ shield โล่แห่งราชันมังกร ยกเลิกการโจมตีพลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วย ไม่สามารถถูกยกเลิกได้ด้วย
ถ้าเกิดว่าเรากินตาสุดท้ายมัน
ต่อไปดาโกเดสพอเลตจ่าย1 gauge พลังชีวิตได้รับความเสียหาย1หน่วย rest monster 1ใบที่มีไซส์2หรือต่ำกว่า หรือ item บนสนามคู่แข่ง1ใบ ใบนี้ สัญลักษณ์แห่งราชันเขานะคะ แล้วก็ได้การนี้ได้ไม่ว่าจะใช้ flag ใดๆจ่าย2 gauge เลือกใช้1อย่าง คือค้นหาโอมิลอดไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดเรานำขึ้นมือหรือว่าเราสามารถ rest monster 1ใบใน3คู่แข่งที่มีไซส์2หรือต่ำกว่า ดาโกพลังฮึดโอ้ใบนี้reprint สวยมาก พลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วยนะคะ แล้วก็เคาน์เตอร์เราได้รับพลังชีวิต3หน่วย ใบนี้ ดาบมังกรห้าเขาเขี้ยวจักรพรรดิใบนี้คือจ่าย1 gauge และพลังชีวิตเนี่ยได้รับความเสียหาย1หน่วย แล้วก็เมื่อ
แต่ถ้าเขาเล่นเดี๋ยว5 โมงครึ่งฉันกลับนะ
พลังชีวิตเราได้รับความเสียหายจากการโจมตีเราได้รับพลังชีวิต1หน่วยนะคะ ต่อไป กิกันติก กิก้าฮาวิงคัชเชอร์
ถ้าเขาเล่นก็ประมาณ5 โมงครึ่งกลับ
รายการเมื่อมี buddy เป็นดำนะคะ แล้วก็เราสวมใส่อาวุธเราและคู่แข่งต้องไม่มีมอนช่องกลาง จะสังเกตเลือก monster 1ใบในสนาม
เดี๋ยวมาลุกได้นะ
และสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งเท่ากับค่า
เมื่อเช้าพันหนึ่งหมดแล้ว
critical monster นั้นและ item นะคะ ความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้
แล้วเมื่อกี้ไปเหรอ
ต่อไปนี่ ศาสตราไร้เทียมทานกระสุนอนันต์ราชันเขา
ไปไม่กินก่อนเนาะ
ได้การ์ดได้เมื่อมีโอมิลอดในสนามนะคะทำลาย monster 1ใบ
ไปหมดแล้ว
นำโอมิลอดใน drop เราเนี่ยกลับใต้กองการ์ดเพื่อนำกลับขึ้นมือนะคะแล้วก็
อยากเล่น
เป็น flag ไปต่อไปเป็น flag โอเคก็สำหรับคลิปการรีวิว Buddyfight BFT X
นะ
SS01-1 ก็จบเพียงเท่านี้ ใครชอบกดไลค์แล้วก็กด sub ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
อะไร